Nice.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมลำพังแค่ปืนพกผมเนี่ยก็เท่พอแล้วนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะไม่มีปืนนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิผมคิดว่าใครหลายๆคนน่ะก็น่าจะมีแต่ผู้เล่นส่วนใหญ่น่าจะไม่ค่อยใช้กันครับ
Okay.
โอ้ยปืนพี่มาแล้วไอ้น้อง โอ้โหย แล้วพกผมสุดในรุ่นไงครับท่านผู้ชม โอ้เลือดผมเลือดผมหายไปเก้าสิบแต่ผมได้มาสองคิวอย่างนี้ผมถือว่าผมคุ้มแล้วนะครับน่า ศัตรูเขาดันโมงเรามาแล้วครับท่านผู้ชม เสียดายจังเลยแฮะไม่ได้ระเบิดฟรีครับ นอนยิงอย่างนี้แม่งโกงครับท่านผู้ชมรับไม่ได้วะเฮ้ย แล้วพี่ลากกับปืนพกเลยไงไอ้น้อง เสียงเท้าผมยังมีอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม เอ่อข้างหน้าผมมีเสียงเท้าครับ ผมปล่อยเขาไปได้เลยครับ ยังไงซะเรารอเล่นยาวดีกว่าครับท่านผู้ชม โอ้โหให้ตายเถอะเพื่อน โอ้ยเขาบอกว่าฟรีครับใครจะรอช้าอยู่ใยกันเล่า ผมขอคิวครับสหายคนนี้ต้องเป็นของผมเท่านั้นครับ ผมบอกเลยนะครับผมไม่แบ่งคิวให้ใครทั้งนั้นเราเล่นปืนพกว่ายากแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเอาคิวให้ง่ายที่สุดครับ โอ้ยเสียดายจังเลยแฮะถ้าเกิดผมยิงดีๆเนี่ยผมได้คิวแล้วนะครับน่าเอาแล้วผมไปทำอะไรเลือดเหลือสิบสามครับเนี่ย
No!
นี่ไงผมคิดเอาไว้แล้วครับว่าต้องมีคนดันเข้ามาแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยครับเพื่อนเรื่องยิงคนเจ็บเนี่ยไว้ใจผมได้เสมอครับ เพราะว่านี่เป็นงานถนัดของผมอยู่แล้ว ผมขอสักลูกหนึ่งได้ไหมครับเนี่ยระเบิดฟรี ถ้าผมไม่โดนหลังยิงเนี่ยผมได้อีกหนึ่งคิวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเสียดายจังเลยครับ เออได้ระเบิดฟรีมาหนึ่งลูกแล้วครับ ศัตรูเขาจะดันแน่นอนครับท่านผู้ชม
มันจ้าซะเหลือเกิน
ผมอุตส่าห์นั่งรอยิงเน้นๆครับ อ้าวเวนโดนแสงอีกแล้ว เออลูกแรกมาสักทีหนึ่งครับ เฮ้ยเพื่อนคิดที่จะวิ่งเหรอครับ กำลังไปช่วยครับสหายอ่า โหเพื่อนเอ็งลากคิวผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมอุตส่าห์เอาตัวเองไปรับกระสุนปืน รอช้าอยู่ไยล่ะครับเพื่อน ระเบิดฟรีจงเจริญ โอเค ไม่มีใครอยู่ตำแหน่งระเบิดผมอีกครับ เฮ้ย แล้วผมตัดกับปืนพกได้ไงครับ ให้ตายเถอะ ผมตกใจนึกว่าเพื่อนจะไม่ช่วยผมยิงแล้วนะครับน่า เสียดายจังเลยอะครับ ผมอุตส่าห์รอให้ศัตรูแม่งเปลี่ยนกระสุนปืนนะครับ แต่เขาไม่เปลี่ยน โอ้โห แม่งเอ้ย เจ็บใจชิบเป่งเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน Luger P ศูนย์แปด คือเอ่อเจ้าปืน Luger เนี่ยนะครับเท่าที่ผมเล่นมาเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับผมใช้คำว่าดีเกินไปไม่ได้นะแล้วก็ที่สำคัญใช้คำว่าแย่เกินไปก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่ามันก็เป็นปืนที่พอใช้ได้ก็แล้วกันนะในส่วนของค่าสถานะของเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยโดยรวมแล้วนะครับถือว่าดีเลยไม่ได้แย่นะครับท่านผู้ชมแต่ปัญหาเนี่ยมันไปติดอยู่ตรงที่อัตราการลั่นต่อเนื่องครับนั่นก็คือถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะยิงปืนนี้ให้มันออกได้อย่างต่อเนื่องได้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมจะต้องกดยิงให้มันตรงจังหวะครับ อย่างที่เห็นแล้วก็ได้ยินไปเลยนะครับว่าเสียงปืนออกได้อย่างต่อเนื่องและไม่มีติดขัดแต่อย่างใดเลยนะครับและอันถัดมานะครับเมื่อเรากดยิงเร็วจนเกินไปตัวปืนนะครับจะมีการยิงแบบติดขัดในทันทีเลยนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าเป็นข้อเสียที่สำคัญพอสมควรเลยนะครับแล้วสำหรับท่านผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับเจ้าปืน Luger กระบอกนี้กันบ้างคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ